มนุษย์มีชีวิตเดียวและไม่มีใครเปลี่ยนสิ่งนี้ในมนุษย์ได้ มนุษย์มีความรักและไม่มีใครเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ฉะนั้นคุณค่าที่พระเจ้ามอบให้กับเราเป็นผลงานที่พระเจ้าทำในเราไม่ใช่เกิดจากการที่เราสร้างให้กับตัวเราเองมันจึงไม่มีวันหายไป ชีวิตวิญญาณทุกวิญญาณในโลกจึงไม่มีวันหายไปฉะนั้นความรักที่ถูกประทับอยู่ใน วิญญาณจึงไม่มีวันหายไปท่านจึงมีความรักอยู่ในวันนี้แค่ไม่มีพลังแค่อ่อนแอ ความบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในท่านก็ยังคงอยู่ในท่านและท่านบริสุทธิ์ได้แต่มันอ่อนแอและก็ขาดพลังพระเยซูเมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้พระองค์จึง กลับมารักท่านรื้อฟื้นให้ท่านรักอีกครั้งให้ท่านสะอาดอีกครั้งให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งคุณค่าแห่งพระฉายาของพระเจ้าจึงกลับมามีพลังและฤทธิเดชนั่นเอง